เสียงนี้ที่ดัง พี่จ๋าจงฟังเสียงเรียมไงเล่า
สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสมาชิกช่องต้นข้าวลูกสาว FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเลย ไม่ใช่แค่มาเล่าบรรยากาศคอนเสิร์ตธรรมดา แต่เราจะมาวิเคราะห์เบื้องหลังความคิดการวางแผนที่ซ่อนอยู่ในการแสดงสดครั้งสำคัญของน้องต้นข้าวสุปรียา ที่วัดบ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรีครับ ว่าเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้เวลาบนเวทีที่บ้านเกิดของตัวเอง เพื่อตอกย้ำตัวตน แล้วก็วางรากฐานอาชีพในระยะยาวได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ การแสดงครั้งนั้นน่ะมันเหมือนเป็นกรณีศึกษาที่แบบน่าสนใจมากเลยนะคะว่าศิลปินจะสร้างแบรนด์ของตัวเองผ่านการแสดงสดยังไง มันมีอะไรที่มากกว่าแค่การร้องเพลงเยอะเลยค่ะ มันคือการสื่อสารตัวตน วิสัยทัศน์ แล้วก็การสร้างความผูกพันกับแฟนเพลง คือมันมีชั้นเชิงมากๆ ซึ่งน้องต้นข้าวทำได้น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่ผมว่ามันชัดที่สุดเลยดีกว่าครับ ก็คือเรื่องการตอกย้ำรากเหง้า แล้วก็ความเป็นตัวตนของเขา ทันทีที่น้องต้นข้าวขึ้นเวทีมา แล้วก็เริ่มพูดคุยกับผู้ชมเนี่ย สิ่งแรก ๆ ที่พูดถึงเลยคือความเป็นคนกาญจนบุรี มีการหยอดมุกเรื่องพูดเหน่อด้วย ซึ่งมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะครับ แต่ในภาพใหญ่มันส่งผลอะไรบ้างครับ
โอ้โห มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าความจริงแท้นะคะ หรือ authenticity
อ๋อครับ
ในยุคที่แบบภาพลักษณ์ศิลปินมักจะถูกปรุงแต่งเยอะอะไรอย่างเงี้ย การที่น้องต้นข้าวเลือกที่จะนำเสนอเอกลักษณ์ของท้องถิ่นตัวเองอย่างเรื่องสำเนียงการพูด มันไม่ใช่แค่สร้างเสียงหัวเราะนะคะ แต่มันเป็นการส่งสารที่ทรงพลังมากว่า นี่แหละคือตัวตนของหนูจริงๆ
อืมอืม
มันทลายกำแพงระหว่างศิลปินกับคนดูลงทันทีเลยค่ะทำให้ผู้ชมรู้สึกว่า เออ นี่คือลูกหลานคือคนบ้านเดียวกัน ไม่ใช่คนดังที่แบบเข้าไม่ถึง
เหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน ดังแค่ไหนก็ยังเป็นเด็กหญิงสุปริยาจากกาญจนบุรีคนเดิม
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย
นะครับ ตอนที่แนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ก็ย้ำชัดเจนมากว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ แล้วพอเห็นคุณครูในกลุ่มผู้ชม ก็ยกมือไหว้ทักทายเลย
อันนี้น่ารักมาก
ใช่ครับ ไหว้ทีละท่านเลยนะ ทั้งครูภาวดี ครูป๊อป ครูเตาะ ภาพแบบนี้มันหาดูได้ยากมากนะครับ จากศิลปินสมัยนี้
ถูกต้องค่ะ นั่นคือการเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับสถาบันที่คนในท้องถิ่นเขายอมรับ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว โรงเรียน แล้วก็ชุมชน การแสดงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์บนเวทีแบบนั้นนะคะ มันเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ นักร้องนักเรียน ที่น่ารัก แล้วก็มีสัมมาคารวะ
ครับ
ซึ่งภาพลักษณ์แบบเนี้ยมันแข็งแกร่งมากในตลาดเพลงลูกทุ่ง มันสร้างความผูกพันทางใจกับกลุ่มผู้ฟังที่เป็นผู้ใหญ่ กลุ่มพ่อพ่อแม่แม่ที่มองน้องเขาเป็นเหมือนลูกเหมือนหลาน
อ๋อ ครับ
ซึ่งกลุ่มนี้แหละค่ะ คือฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนในระยะยาวอย่างแท้จริงเลย
แสดงว่าทุกการกระทำเลย ตั้งแต่การเลือกเพลงเปิดตัวอย่างสยามเมืองยิ้ม ที่เหมือนเป็นการคารวะแผ่นดิน ไปจนถึงการไหว้ทักทายคุณครู ทั้งหมดนี้คือการวางรากฐานแบรนด์ของตัวเองให้มันแข็งแกร่งตั้งแต่เริ่มเลย
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างบ้านที่มั่นคงให้กับตัวเอง ก่อนที่จะออกไปเติบโตในโลกกว้าง การกระทำพวกนี้มันบอกเราว่า น้องเขารู้ดีว่าฐานที่มั่นที่สำคัญที่สุดของเขาคือที่ไหน แล้วก็คือใคร
การเชื่อมโยงกับรากเหง้าของตัวเองเนี่ยมันน่าทึ่งจริง ๆ นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องตัวตนอย่างเดียว มันยังขยายไปถึงหลักการทำงาน ความเป็นมืออาชีพของเขาด้วย โดยเฉพาะช่วงที่น้องเขาอธิบายเรื่องรูปแบบการรับงานบนเวทีอะผมว่านั่นเป็นช่วงที่แบบพีคมาก น่าสนใจมากครับ
เป็นการประกาศจุดยืนทางธุรกิจที่ชัดเจนแล้วก็กล้าหาญมากค่ะสำหรับศิลปินที่อายุยังน้อยขนาดนี้
กล้าหาญยังไงเหรอครับ คือตอนที่น้องเขาประกาศว่าจะค่อยๆ ลดงานเปิดแผ่นหรือว่า backing track ลง แล้วจะมุ่งไปที่งานแสดงกับวงดนตรีสดเต็มตัว ทั้งวงสุปรียาแบนด์ของตัวเอง แล้วก็วงศรสุพรรณโชว์ ส่วนตัวผมแอบคิดนะ ว่ามันจะเสี่ยงไปหน่อยไหมครับ เพราะงานแบบ backing track มันน่าจะหาง่ายกว่า ต้นทุนต่ำกว่า การตัดช่องทางนี้ไปอาจจะทำให้เสียโอกาสบางอย่างไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือในระยะสั้นอาจจะดูเหมือนการปิดประตูบางบานไป แต่ในระยะยาวนะคะ นี่คือการลงทุนเพื่อยกระดับแบรนด์ตัวเองเลยค่ะ
อ๋อ
ลองคิดตามนะคะ ในวงการเพลงเนี่ย การแสดงสดกับวงดนตรีเต็มรูปแบบ ถือเป็นมาตรฐานสูงสุด มันคือการส่งสัญญาณไปยังตลาด ไปยังผู้จัดงานแล้วก็แฟนเพลงว่า แบรนด์ต้นข้าวสุปรียา คือแบรนด์คุณภาพสูง ที่ให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของผู้ชมเป็นอันดับแรก ไม่ใช่แค่แบบมาร้องเพลงให้มันจบๆไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันคือการเปลี่ยนจากการรับงานเชิงปริมาณ ไปสู่การรับงานเชิงคุณภาพ ซึ่งน่าจะส่งผลต่อค่าตัวแล้วก็ภาพลักษณ์ในอนาคตโดยตรงเลย
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันเป็นการตัดสินใจที่มองการไกลมาก คือทีมงานกำลังสร้างภาพจำว่าถ้าอยากชมโชว์ที่มีคุณภาพจริง ๆ ต้องจ้างต้นข้าวสุปรียาพร้อมวงดนตรี ซึ่งมันจะทำให้เขาแตกต่างจากศิลปินหน้าใหม่คนอื่น ๆ ในตลาดอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ครับ
และการที่น้องเขาเลือกที่จะสื่อสารเรื่องนี้โดยตรงกับแฟนเพลงบนเวทีเนี่ย ก็แสดงถึงความโปร่งใสแล้วก็ให้เกียรติแฟนเพลงมากๆ เหมือนเป็นการบอกว่าพวกเรากำลังจะเติบโตไปอีกขั้นด้วยกันนะ และนี่คือมาตรฐานใหม่ที่เราจะมอบให้
แล้วมันก็สอดคล้องกับหลักการทำงานที่น้องเขาอ้างถึงคำสอนของคุณครูเป๊ะเลย ที่บอกว่าเป็นศิลปินต้องสู้ทุกเวที ต่อให้มีคนดูแค่ 3-5 คน ก็ต้องแสดงให้เหมือนมีคนดูเยอะๆ พอเอาสองเรื่องนี้มาต่อกัน มันเห็นภาพเลยครับว่าเขาไม่ได้มองว่านี่คืองาน แต่มันคือศิลปะ คือความรับผิดชอบต่อคนดูจริง ๆ
นี่คือหัวใจของความเป็นมืออาชีพเลยค่ะ การให้เกียรติทุกเวที ทุกทีมงาน ไม่ว่าสเกลงานจะเล็กหรือใหญ่ มันคือทัศนคติที่จะทำให้เขาอยู่ในวงการนี้ได้อย่างยั่งยืน การประกาศเรื่องวงดนตรีสดเนี่ย มันคือกลยุทธ์ ส่วนคำพูดเรื่องการสู้ทุกเวที มันคือจิตวิญญาณที่ขับเคลื่อนกลยุทธ์นั้นค่ะ สองสิ่งนี้ต้องไปด้วยกัน
จากเรื่องความเป็นมืออาชีพมาถึงอีกประเด็นที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลย และอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนรักน้องต้นข้าวมากขนาดนี้ นั่นก็คือการจัดการกับชื่อเสียงและความถ่อมตนครับ มันมีจุดพีคอยู่ตอนหนึ่งที่น้องเขาพูดถึงคำว่าซูเปอร์สตาร์
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังมาก แล้วก็สะท้อนตัวตนของเขาได้ดีที่สุดเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่ามีคนเรียกเขาแบบนั้นเยอะขึ้นมาก หลังจากที่ได้รับรางวัลใหญ่ ๆ หรือว่าได้ขึ้นบิลบอร์ดที่อเมริกา แต่เขากลับปฏิเสธคำเรียกนั้นอย่างนอบน้อมมาก แล้วก็พูดประโยคที่ผมว่าทุกคนที่ได้ฟังต้องจำไปอีกนานเลยว่า หนูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ หนูเป็นเพียงนักร้องนักเรียนม.1 จากจังหวัดกาญจนบุรี ในมุมมองของนักวิเคราะห์ครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังประโยคนี้บ้างครับ
ประโยคนี้เป็นการวางตำแหน่งแบรนด์ที่หลากแหลมมากครับ มันไม่ใช่แค่การถ่อมตัวธรรมดานะครับ แต่มันคือกลยุทธ์การสื่อสารที่แยบยลมาก อย่างแรกเลยก็คือการจัดการความคาดหวัง
จัดการความคาดหวังใช่ค่ะ การเรียกตัวเองว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ยมันจะสร้างแรงกดดันมหาศาลเลย แต่การใช้คำว่านักร้องนักเรียน มันเหมือนสร้างเกราะปกป้องความคาดหวังที่สูงเกินไปทำให้ผู้คนมองเขาด้วยความเอ็นดู พร้อมจะให้อภัยถ้ามีข้อผิดพลาด แล้วก็พร้อมจะเอาใจช่วยให้เขาเติบโตอะค่ะ
อ๋อ เหมือนการบอกทุกคนว่า หนูยังเป็นเด็กนะ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ ซึ่งมันทำให้คนอยากจะสนับสนุนมากกว่าอยากจะตัดสิน
ใช่ค่ะ และอย่างที่สองมันคือการสร้างความแตกต่าง ในยุคที่ศิลปินหน้าใหม่พยายามสร้างภาพให้ดูยิ่งใหญ่ การที่เขาเลือกทางตรงกันข้าม มันทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย มันคือความถ่อมตนที่กลายเป็นจุดแข็งที่ส่งพลังที่สุด
อืม
และสุดท้ายคือการให้เครดิตกับแฟนเพลงค่ะ เขาจะย้ำเสมอว่าความสำเร็จทั้งหมดเกิดขึ้นได้ก็เพราะความรักจากแฟนเพลงเท่านั้น นี่คือการดึงแฟนคลับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จทำให้พวกเขารู้สึกเป็นเจ้าของความสำเร็จนี้ร่วมกัน ซึ่งมันจะสร้างความภักดีที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงซิงเกิลใหม่ของเขา เพลงจากใจต้นข้าวเป๊ะเลย ที่เขาบอกว่าไม่ได้คาดหวังเรื่องยอดวิวอะไรเลย เป้าหมายเดียวคือทำเพลงนี้เพื่อขอบคุณแฟนเพลงที่รักหนู มันเป็นแนวคิดเดียวกันเลยคือเอาแฟนเพลงเป็นศูนย์กลาง
เป็นการตอกย้ำจุดยืนเดียวกันอย่างสม่ำเสมอค่ะ การกระทำและคำพูดของเขาไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด เขาไม่ได้แค่พูดว่าถ่อมตนนะคะ แต่เขายังแสดงออกผ่านการกระทำด้วย อย่างเช่น การเดินลงจากเวทีไปหาแฟนเพลงอย่างใกล้ชิด
ครับผม
หรือการรับเพลงขออย่างน้ำตาจระเข้แล้วก็เล่าเรื่องตลกๆ ที่เคยเอาเพลงนี้ไปประกวดแล้วตกรอบแรก การกล้าเล่าเรื่องความพ่ายแพ้ของตัวเอง มันยิ่งทำให้เขาดูเป็นมนุษย์ที่จับต้องได้ ไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ที่อยู่บนหอคอยงาช้าง
พอเรามองภาพรวมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ตั้งแต่การเชื่อมโยงกับบ้านเกิด ความเป็นมืออาชีพที่มองการไกล แล้วก็ความถ่อมตนที่เป็นธรรมชาติ มันเหมือนกับว่าการแสดงสดครั้งนี้ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ต แต่เป็นเหมือนแถลงการตัวตนของศิลปินที่ชื่อต้นข้าวสุปรียาเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เธอใช้เวลา1ชั่วโมงบนเวทีไม่ใช่แค่เพื่อมอบความบันเทิง แต่เพื่อบอกเล่าเรื่องราวว่าเธอเป็นใคร มาจากไหนกำลังจะไปที่ไหน และจะไม่มีวันลืมคนที่ร่วมเดินทางมากับเธอได้อย่างไร มันคือการสร้างแบรนด์ผ่านการกระทำที่จริงใจ ซึ่งมันทรงพลังกว่าการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
สิ่งที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ ก็เป็นข้อมูลเชิงลึกที่น่าจะทำให้พวกเราชาวช่อง ต้นข้าวลูกสาว FC ได้เห็นมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของศิลปินที่เรารักนะครับ และสามารถนำไปต่อยอดในการสร้างคอนเทนต์ดีๆ เพื่อสนับสนุนน้องต้นข้าวต่อไปได้อย่างแน่นอน และสำหรับใครที่กำลังรับชมอยู่ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องต้นข้าวลูกสาว FC กันไว้เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องแล้วก็ทีมงานสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปครับ
ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ในยุคที่ภาพลักษณ์และความสำเร็จมักจะถูกวัดด้วยยอดวิวและรางวัลต่างๆ การที่ศิลปินอายุน้อยอย่างน้องต้นข้าว เลือกที่จะยึดมั่น ในความจริงแท้ ความถ่อมตน และการเชื่อมโยงกับรากเหง้าของตัวเองอย่างเหนียวแน่นแบบเนี้ยจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เธอเติบโตบนเส้นทางสายนี้ได้อย่างยั่งยืน และแตกต่างจากศิลปินคนอื่น ๆ ได้อย่างไร และที่สำคัญกว่านั้น เมื่อเธอเติบโตขึ้นเผชิญกับแรงกดดันของวงการที่มากขึ้น เธอจะยังสามารถรักษาหัวใจของนักร้องนักเรียนจากกาญจนบุรีคนนี้ไว้ได้หรือไม่ นี่คือสิ่งที่น่าติดตามกันต่อไปค่ะ
วิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า จะหลั่งน้ำตา เมื่อกลับสุพรรณ